อัปเดตขับรถกลางทะเลทรายนะครับอาทิตย์นี้มีเพิ่มเป็นแลนด์มาร์คมีป้ายใหม่ครับ มีป้ายติดให้กลางทะเลทรายนะครับที่ทะเลทรายแล้วก็ทุ่งหญ้านะฮะจะมีป้ายโชว์ว่าจะเจอกับอะไรบ้างมีป้ายบอกนะครับ <laughs> มันควรจะมีตั้งแต่แรกแล้วไหมแล้วก็มี cargo plane ครับเป็นเครื่องบินส่งสินค้าบินอยู่บนท้องฟ้านะครับที่ทะเลทรายแล้วก็ทุ่งหญ้าเหมือนกันเราสามารถอาสอยลงมาได้นะครับเราจะได้รับเป็น supply เป็นสิ่งของเป็นหีบสมบัติเป็นกล่องนะครับเพื่อเก็บเป็น supply ได้โจรปล้นบ่อยรอบนี้ปล้นเองเลยอันนี้คืออาวุธใหม่ครับเป็น Lock on Launcher นะครับเราสามารถใช้อาวุธนี้ในการสู้กับเครื่องบินได้หรือไม่น่าจะใช้ได้ เพราะว่าเป็นการ lock on ล็อกเป้านะฮะ เป็นจรวดยิงแบบล็อกเป้า มาลองใช้ดูเป็น limited ซื้อแทบทุกอันอันนี้หรือเปล่า ใช่ไหมอ่าแล้วอันนี้อะไรอ่ะในกระเป๋าเราอ๋อคาถาแล้วก็รถนะฮะเราเอาคันนี้ไปดีกว่าครับ เจ้า dune buggy อันนี้คือเครื่องยนต์ใช่ไหม ทำไมเป็นรูอย่างเงี้ยมันจะขับได้ไหมเนี่ย นี่เลือกคันนี้มาเพราะว่ามันกว้างดี มองง่าย จะได้เห็นว่าเจอเครื่องบินไหมเออพอดีเลย เรามีคาถาอยู่ เอามาใช้กับบอสเดี๋ยวนะอ๋อนี่ซากเครื่องบิน เราเอามาใช้กับบอสได้ไหมคาถา คาถาคือ one shot ใช่ไหมเนี่ย one hit kill นะครับ เรามีคาถาอยู่ กับอันนี้ที่หยิบมาเมื่อกี้โอ้อย่างนี้เลยเหรอ ใน lock on lock on อย่างนี้อ๋อก็เหมือนกับอันนี้ฮะเฮลิคอปเตอร์ครับ ที่ล็อกเป้าเรามีกระสุนมีอยู่สามนัดเนี่ยนะไปลากแวมไพร์มาก่อนแป๊บหนึ่ง แวมไพร์ แวมไพร์อยู่ไหนแวมไพร์ ออกมาซะ มาแล้ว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  อยู่นี่อยู่นี่นี่ <laughs> สมชื่อแวมไพร์เรามีอีกอันหนึ่งยืนเล่นๆก่อนยืนเฉยๆก่อนเดี๋ยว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  แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อืมเรามีอันนี้ อ่ะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแวมไพร์หยิบยาก อันนี้มีห้าสิบนัด เออโอ้นัดเดียว อู้อันนี้ของดี อันนี้ดีจริงครับผม ดีกว่า Robux เยอะแยะมากมายอันนี้ไม่ได้เรื่องเลย <laughs> อ๋ออาจจะว่ายิงเครื่องบินมั้งขับไปดูข้างบนไปนะฮะเครื่องบินนะครับ เครื่องบินมีไหม ลอยอยู่บนท้องฟ้า cargo plane มาบอสบอสบอส ลองเจอกับคาถาหน่อย เมื่อไหร่จะหมดไปสักทีไอ้ตึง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 เนี่ยรีกระสุนให้เองครับใส่กระเป๋า ฟุ๊บ โอ้โห one hit kill อันนี้ล่ะบอส อ้าว ครั้งที่สองยังอยู่ สาม ไม่โดน สามโดนสี่ สี่นัดครับโอ้โหบอส แข็งแกร่งมาก อ่าอันนี้อันนี้อันนี้ล้ม สองนัด <laughs> หน้ายังอยู่ระเบิดล่ะระเบิดหายไหม เอาระเบิดก็หายด้วย <laughs> เครื่องบินอยู่ไหนเครื่องบินเครื่องบินส่งสินค้า มาส่งแถวนี้หน่อยเอ้ยอันนี้หรือเปล่าไม่ใช่ ต้นตะบองเพชรลอยได้ อ๋อภูเขา <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวป้าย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 เจอป้ายแล้ว มีป้ายบอกครับ ห้าพันสองร้อย เมตร Defuse Station B อันนี้ที่ส่ง quest Military Checkpoint เจ็ดพันห้าร้อย สะพานที่ ห้าพัน ขอบคุณมากครับผม ลองลุงแดนดีกว่าลุงแดน ได้อาวุธแรงมา อาจจะใช้ได้ โอ้อีกแล้ว ลุงแดนนี่แบบ มีเกาะกั้น ยันดีจริงๆลุงแดน กันได้ทุกอย่างเออ เอ๊ะใช้กับคนนี้ได้ไหม ข้องใจอีกแล้ว คาถา มันข้องใจมันข้องใจ โทษทีนะครับพี่ไม่มี quest มาส่งมีแต่อันนี้มาส่งนะครับ โอโอ โอโอ <laughs> ไม่ต้องส่ง quest ส่งไปเกิดเลยทีเดียวง่ายกว่าเยอะ อ่านี่ด้วยนี่ด้วยนี่ด้วย ครับผมแป๊บนึงครับลองให้หมดฮะ <laughs> เราต้องทดลองให้หมด แล้วแล้วอย่างนี้จะรับ quest ยังไงเอายังรับได้เหรอเอาไม่ได้แล้ว กดไม่ได้แล้ว <laughs> หายไปเลย โอ้โห โอ พี จริงๆเป็นอาวุธที่ โอ พี ที่สุดในเกมดูฮะยิงได้ไกลด้วยครับ แสดงว่าใช้ได้หมดเลยมั้งที่เป็น quest อยู่ข้างทางเนี่ย ไม่ต้องรับ ลบไปเลยปกติคนนี้หลายนัดก็จะสู้ผ่าน อันนี้ไปก่อนเดี๋ยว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 โอ้ ลบลบลบโอ้โหลบโอ้โห โอ้โหเปล่าวางนอกได้เลยบอส นายหนึ่ง สองสาม สี่ไม่โดนสี่สี่นัดครับ เรียบร้อยฮะอืออือลูกน้องไม่ต้องพูดถึง ลอยไปเลยสี่นัดเรียบร้อยบอสไม่หายฮะคนนี้อ๋อต้องยิงอีกนัดหนึ่ง <laughs> กลายเป็นผุยผงไปพวกนายในวิสาฮะตรงนี้ครับ น่าจะแค่เจ็บนะคนนี้อาการบาดเจ็บแทบจะทนไม่ไหว ปวดมาก แล้วก็ช่วยรักษาให้เขา เออแล้วเครื่องบินจะมาแบบไหน เราต้องขับรถตามไหมเพราะว่าไม่น่าจะอยู่กับที่นะฮะ น่าจะบินไปเรื่อยๆ แล้วจะยิงได้เหรอมันเร็วอยู่นะเครื่องบิน หาให้เจอก่อนหาให้เจอก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันแหลกๆโหลดหรือเปล่าโหลดเครื่องบินหรือเปล่า มีไหม ถึงกองโจรแล้วนะเครื่องบินยังไม่มาเลยฮะ เฮ้ยพายุมาเฮ้ยหลบก่อนสิ จะมาปล้นอะไรตอนนี้ โอ้ยขับไม่ไป เดี๋ยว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 พายุพัด ฮัลโหล ขับไปก่อนให้ หยุดยิงก่อนได้ไหมเนี่ยแป๊บหนึ่ง ใจร้ายใจดำจริงๆ คนรถคว่ำก็ไม่ช่วย จำไม่ได้แฮะอันนี้อะไรอ่ะไม่เป็นไรช่วยส่งเคราะห์ให้ <laughs> ไอซีเอียน เราขอโทษมนุษย์ไม่ควรจะอยู่ที่นี่เพราะที่นี่คือถิ่นแห่งซอมบี้มันอันตรายมากผมเป็นห่วงพวกเขา กลัวพวกเขาโดนกิน ผมหวังดีไอติมไอติมไอติมเมื่อกี้คือไอติม อ่าแล้วอันนี้อะไรนะ ลืมไปหมดแล้วเนี่ยอันนี้คือ อ๋ออันนี้คือปราสาท ของคุณเจนเดล เดี๋ยวนะ <laughs> ป้ายบอกทางนะครับป้ายบอกสะพานอยู่ที่ ห้าพัน เมตรนี่มัน หมื่นสี่พัน แล้วพี่ ปราสาทครบรอบ หนึ่งพัน ล้าน หมื่นสี่พัน เลยมาแล้วเมื่อกี้นี่เลยมาหมดแล้วเนี่ยแล้วป้ายมาติดตรงนี้เนี่ยนะขนาดป้ายยังบั๊กอ่ะแทนที่จะบอกข้างหน้าว่าเป็น ghost town อะไรอย่างนี้ ไม่เจอเลยเครื่องบิน อันนี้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  นี่ไง สองหมื่นห้าพัน ghost town เออแล้วที่ผ่านมาจะบอกอีกทำไมก็ไม่รู้ เนี่ยบอกอันนี้ก็ได้เนี่ย อ่าน้ำมันหมดครับผม <laughs> ขับมาจนน้ำมันหมดแล้วเรายังไม่เจอเลยครับ ไหนครับเครื่องบินครับคือเท่าที่ไปอ่านดูคือมันสุ่มสปอนนะครับ ก็แล้วแต่ว่าจะเจอหรือเปล่า มาอีกรอบหนึ่ง สุ่มสปอน เราไม่อาจรู้ได้ว่าจะมาเมื่อไหร่ จะมีเสียงหรือเปล่าตอนมา โอ้ ลุงแดน ลุงแดนที่หายไปเอิมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะขออนุญาตเก็บใส่กระเป๋าก่อนเพื่อความชัวร์เพื่อความปลอดภัยลุงแดนมีที่กั้นแค่ข้างหน้า แต่เมื่อเรายื่นเข้าไปข้างใน <laughs> ลุงแดนก็ไม่เหลือที่กั้นแล้ว ก็ว่าอยู่มันต้องได้สิครับเฮ้ยอันนี้พอดีเลยลองขายดูสิ เอามา sell มา sell หนึ่งเหรียญ พอดีกำลังหิวครับขออนุญาตซื้อขนมปังหน่อยอ้าวลุงแดนไม่อยู่ รับซื้อถูกถูกขายแพงแพงต้องโดนแบบนี้แหละลุงแดน กดราคาเราดีนักลุงแดนแต่ละร้านน่าจะคนละคนนะฮะถ้าเจออีกร้านหนึ่งน่าจะยังอยู่มั้ง ลองหาดูสิ หาเครื่องบินหาร้านลุงแดนนะครับสองอย่างผมก็สงสัยอยู่ว่ามันต้องได้สิเพราะว่าลบคนอื่นได้ทำไมลุงแดนจะลบไม่ได้ มีแค่เกราะกันข้างหน้า พอยื่นมือเข้าไปปุ๊บเท่านั้นแหละ <laughs> เกราะก็ไม่ทำงานอ้าวร้านที่สอง <laughs> เหมือนรู้ใจลุงแดนยังอยู่ไหมครับมาดูกันครับ อ้าวอยู่ครับลุงแดนสวัสดีครับ ลุงแดนรู้ไหมครับเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับกับสาขาแรกลุงแดนนะฮะทำการลบ ลุงแดนออกไปจากสาขาที่หนึ่งนะครับนี่คือสาขาที่สองนะครับ กำลังจะตามไปนะครับลุงแดนเราต้องเล็งให้ตรงก่อน ปุ๊บ โอ้โดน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 เกราะ ไม่เหลือครับ ขายได้เท่าไหร่อันนี้หนึ่งบาทดีแล้วครับที่ลบลุงแดนทิ้งไป ให้ราคาแต่ละอย่างโอ้โห อุตส่าห์ไปหยิบมาจากอียิปต์ลองดูสิลุงแดนไม่อยู่ร้านแล้ว เราจะสามารถ สามารถอืมอ่าอันไหนดีอันไหนดี อันน้ำมันแล้วกันน้ำมันน้ำมัน หนึ่งสองวิ่ง ว้า อ่า ไปไปไป เจ้าของไม่อยู่แต่ปืนยังทำงาน <laughs> อ่ะโอเคครับเครื่องบินหายากเหลือเกิน เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ